สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้มาดูประเภทของ เนื้อไม้แบบต่างๆนะครับ นี่เป็นเนื้อไม้กระท้อนนะฮะ นี่ครับไม้กระท้อนลายไม้จะเป็นอย่างนี้ อยู่ที่ อุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานศิลปวัฒนธรรมนะครับแม่ฟ้าหลวงที่เชียงราย อันนี้เนื้อไม้ลิ้นควาย อันนี้เนื้อไม้อารางครับ ไม่รู้มีใครสนใจเปล่าคลิปนี้นะ อันนี้ไม้ยาง ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ยางนาป่ะแต่เนื้อจะหยาบกว่าอารางเนี่ยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เนื้อไม้บุญนาคนะครับ อันนี้ลายแปลกเลยครับตะแบกเลือด ต้นเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ครับ นี่ครับเป็นเหมือนไม้สองสีอยู่ นะฮะ ส่วนอันนี้ไม้แดงครับ ก็ลายสวยในตัวเหมือนกัน ไม้มะเดื่อ ขาวนวลนะครับสีออกขาวนวล เนื้อเป็นเส้นเลยนะไข่เขียว ต้นเป็นยังไงไม่รู้ ลายเป็นเส้นเหมือนกันครับ ประดู่ ลายเป็นวงเลย ตะแบกครับ ตะเคียนทอง โอ้โหตะเคียนทองนี่เข้มค้ำ นะฮะ ต้นกว้าว คืออะไรไม่ทราบครับแต่ลายใสสวยเลยนะเปรียงเป็นเส้นหยักๆนะ มะค่าโมง สีเข้มสวยนะฮะ มหาดโอ้มหาดนี่ดำสนิทเลยนะครับดำออกจะสนิทเลย กระบกครับ เขลง ไม่แน่ใจคืออะไร แต่ลายก็สวยใช้ได้ครับไม้สักครับ ไม้เนื้อแข็ง เต็งฮะเต็ง ขนุนป่า นี่ก็สีค้ำจริงก็สวยนะครับ ต้นสมพง รักเขา ไม่รู้ว่าคืออะไรฮะ มะม่วงป่าลายสวยนะครับ อันนี้ตาเสือ ประดู่ครับ สนสามใบ มะม่วงป่ามีซ้ำกันผมไม่แน่ใจอาจจะมีหลายลาย รัง นนทรี ไม้เนา เต็งครับต้นเต็ง ตุ้มเต็น จำปีป่า ซ้อ ยางเหียง แล้วก็กระบกครับ นี่เป็น ตารางเปรียบเทียบความแตกต่างของเนื้อไม้นะครับ